โอ้ เป็นไงเล่าเป็นไง เราสู่ fluke fourteen ninety-four Channel นะ วันนี้ผมจะมาสุ่มคู่หูนะครับ เอ่อ มันมีคู่หูมาใหม่เพื่อนๆเดี๋ยวผมเอาให้ดูก่อน นี่ เป็นไง ไม่รู้มาใหม่กี่ตัวนะ แต่ผมก็จะ มาสุ่มนะครับ เอ่อ ผมจะสุ่มทั้งหมด คุณจะสุ่มทั้งหมดเท่าไหร่วะ ผมจะสุ่มจนกว่าผมจะได้ครบสามตัวนี้เลยนะฮะ ผมไม่รู้ว่ามันจะให้ครบหรือเปล่านะ แต่ผมก็จะ เติมเพชรนะ มากสุดก็น่าจะเติมไปประมาณสักหมื่นสองโอเค ไม่เรียกว่าเติมดิ เรียกว่าใช้เพชร มากสุดผมจะใช้เพชรหมื่นสองนะ เออ maximum ของผมนะ ตอนนี้ก็จะ สุ่มนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าดวงผมนะ มันจะเหมือนกาชาหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ เพราะ เพื่อนๆก็คงรู้กันนะว่ากาชานะ ภาษามังกรนะ อะไรอีกวะ ไม่รู้แล้วฮะ ก็โดนกัน ผมก็โดน โดนทุกดอกนะฮะ มาดูครับว่าดอกคู่หูนี่ผมจะโดนหรือเปล่าครับ พร้อมยัง พร้อมแล้วปะไปดิ เริ่มฮะ เอาตัวฟรีก่อน เอาตัวฟรีก่อน พร้อมยัง ไป โอ้ย ขึ้นก็ฟ้าแล้ว ผมมีเจ็ดสิบเอ็ดใบ <laughs> นี่ยังไม่รวมเพชรที่มีนะ อีกหมื่นแปดนะ ถ้ากูได้ไม่ครบนะ เดี๋ยวเจอกัน เจอแน่ ถ้าผมได้เพชรไม่ครบ เดี๋ยวเจอแน่ ไม่ใช่สิ กูหมายถึงถ้าผมได้คู่หูไม่ครบอ่ะ เจอแน่เข้าใจป่ะ มา ต่อปะล่ะ อันนี้อะไรอีกอะ เฮ้ย special drop ว่ะ มันบอกอันเนี้ย drop ห้าดาวแน่นอนนะ เอาไปไหมห้าดาววะหกดาวเว้ย ไป อันแรกฟ้า อันแรกฟ้า หลอกกูดิ ไป โอ้ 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 เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า
Please have a taste of the Emperor Noodles, a perfect combination of French
Come on me
Japanese indifference.
Come on me Come on me ดิ อะไรห้าดาวอะไรเป็นงี้วะ สีแดง โอ้โห โอ้ เออ เพื่อนๆ ผมอยากจะบอกเพื่อนๆ อย่างหนึ่งนะ ไอ้พวกเกมนะ พวกตั๋วฟรีนะเพื่อนๆ พวกตั๋วฟรีเนี่ย ผมว่ามันมันลด drop rate ของเราเว้ย เป็นไหม เออ แบบถ้าอยากถ้าอยากกดได้แม่งต้องใช้เพชรด้วยผมว่างั้นนะ โอเค แป๊บหนึ่งนะผมเช็คก่อนว่าผมอัดวิดีโออยู่ป่ะ อัดอยู่นะฮะ อ่า มา ต่อดิ โอ้ย อะไรนักหนาเนี่ย คนจะสุ่มคู่หูเว้ย feel มันมาว่ะ วันนี้ feel แม่งมาว่ะ มามาพร้อมยัง สุ่มทีละสิบครับ ไม่สุ่มทีละหนึ่ง สุ่มทีละหนึ่งนี่เขาเรียกว่าพวกหน่อมเขาสุ่มกันนะฮะ ใจไหมเออ พวกหน่อมหน่อมเขาจะสุ่มกันนะ โอเค ทีละสิบไป ปิดตาครับ
Hello, I am Rudolph Manstein, president of the Disciplinary Committee. I hope you won't.
อืมไม่มาว่ะ ผมไม่ไหวละเดี๋ยวผมจะกดไปสักทีนึงนะ อุ้ยมือลั่น
I'm his young chief's retainer, Sakura Yabuki.
โอ้ โอ้ shit โอ้ shit เหี้ยอะไร คีเอียฮะฟาสตาเอ้ยเดี๋ยวให้ที่หลังโอ้โหนี่ก็จะเอาแต่ดาวอ่ะเอ้ยโอ้ เป็นไงอะโอ้ยอะไรนะ อะไรเนี่ยซากุระลูมินัสนะเออ ไปนะหนึ่งตัวนะเพื่อนผมจะเอาทั้งหมดสามตัวนะฮะ สามตัวนะเฮ้ยดวงแม่งมาแบบเนี้ยเฮ้ยดวงแม่งมาแบบเนี้ย หนึ่งตัว หนึ่งตัวไปต่อครับหนึ่งสองสามปิดตาครับ
I'm Susie, Vice President of Life.
ผมไม่ไหวผมขอกดอ่ะนะ เฮ้ยเฮ้ยมือลั่นเฮ้ย
I am here on behalf of the High
อู้ อู้ ลุ้น ลุ้นอุ้ยสะดุ้งเฮ้ยเ
assure you
ฮ้ย
that we do no longer
อะไรอะไรของมึง
Castle College.
อืมหืม
However, I think you all know
ก็ ธรรมดาฮะเราได้มาตัวหนึ่งละชิลเราชิลแล้วตอนเนี้ยแต่ขออีกสองตัวนะสอง สามอันนี้สามอันนี้สอง สองตัวขออีกสองตัวมา หนึ่งสองสามต่อครับปิดตาครับ
I am Major Parker,
อืม
Moscow State.
ไม่มาเลยผมขอกดนะ อุ้ยมือลั่นครับ
I'm his young chief's retainer, Sakura Yabuki.
มือลั่นฮะ โอ้โห
You honor.
โอ้เชโอ้ โอ้ ไอเอลิโอ้โยกเลยฮะจังหวะนี้โยกเลยฮะเพื่อนโยกเลยฮะ โอ้โห เฮ้ยดวงแม่งเวอร์ว่ะ ดวงมาเนี่ย ดวงเกินไป เบื่อแล้วได้เบื่อแล้ว โอ้โห เป็นไงโหดปะทีเนี้ยเชื่อหรือยัง ดวงผมอ่ะมันมากับตรงนี้เว้ยโอเคปะเออ สวยนะน่ารักมากเลยเนี่ย สวยจริงๆ จุ๊บจุ๊บ โอเค happy ฮะได้ก็ happy นะไปต่อดีกว่า ยังไงตัวสุดท้ายก็มาถูกปะล่ะ เออ เฮ้ยเฮ้ยมือลั่นว่ะเฮ้ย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 
You want to use me?
เฮ้ย
Fine.
โอ้ผมขอกดนะอุ้ยเฮ้ย
You want to use
มาแล้วฮะเพื่อนๆอ้าว
Fine. I know what to do.
เราได้มาสองตัวนี้ก็เกินคุ้มแล้ว สองตัวนี้เกินคุ้มแล้ว ต่อ ไปยัง ปิดตาครับ โอ้โห ช้าว่ะผมรำคาญ
I'm just like the boss's hand.
ตรงช้าแหละ
Whatever he says goes.
โอ้ ไปแล้ว ครับ มาละ มาละ
I'm his young chief's retainer, Sakura Yabuki.
มาละ โอ้
It's a true honor.
สงสัย สงสัยมันจะไม่ได้แล้วเพื่อนๆ แต่ผมมีสิบเอ็ดใบ สิบเอ็ดใบ ผมว่าต้องมามารอบเนี้ย ยังไงก็มา เอาผมมาล่ะ หนึ่ง สอง สาม ไปครับ โอ้โห
Only once the Devil Clan
ไม่ใช่ไม่ใช่
has been
ออกไปก่อน
wiped out.
เออ ยังไม่เอา นะ
Will we find? Only cowards are bound by the constraints of their time.
เฮ้ย เฮ้ยใจเย็นดิ โอ้ ยมาอีกอ่ะ โอ้
Up until now,
Come on man Come on man Jesus Christ อันนี้ไม่ได้ครับเพื่อนๆตัวนี้ไม่ได้ ได้มาแล้ว ไม่เฟี้ยว โหยหมดแล้ววะ เอาไงต่อดีวะ ยังได้ไม่ครบสามเลยวะ แต่มีเพชรอยู่เว้ย มา ผมขอใช้แค่สัก สิบครั้งมันก็หมื่นสองนะ สิบครั้งพอ โอเคไหม จนกว่าจะได้แล้วกัน โอเคนะ แต่มากสุดก็ขอสัก ห้าครั้งดีกว่า โอเค ผมขอใช้ต่อแค่ห้าครั้งนะ ห้าสิบใบ โอเคป่ะ โอเค ถ้าไม่ได้ก็พอก่อนนะ เพราะว่าผมก็ต้องนะ เก็บเพชรไว้มั่ง โอเค หนึ่ง สอง ไปครับ อุ้ยเฮียตกใจหมดเลย ออโต้ไปดิ หมื่นเพชรเหรอ อุ้ย ยังธรรมดาอยู่ กดแล้วนะ ผมกดแล้ว ไปแล้ว
Only cowards are bound by the constraints of their times.
โอ้ยเพื่อน
A brave new generation!
จังหวะนี้ไม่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 ค่อยกล้าต่อเท่าไหร่วะ อ่ะ อีก อีกสี่ครั้ง ไป หนึ่งไม่มา หนึ่งไม่มา สองมาเปล่า สอง โอ้ยสองไม่มา ขอกดนะ เปี้ยง
I'm just like the boss's hand.
อุ้ยหน้าหน้า
Whatever he says goes.
โอ้โห
It's not easy being me.
หน้า เสียแล้วฮะเริ่มหน้าสั่นแล้วฮะ แต่ แต่ผมก็ได้มาสองตัวแล้ว มันก็พอแล้วอ่ะ ใช่ปะล่ะ เออ ต้องการอะไรอีก ไป โอ้ กดละ ไปดิ
Only cowards are bound by the constraints of their times.
ขออีกตัว ขออีกตัว เฮ้ย
We shall create a brave new generation!
เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย ไม่ธรรมดาแล้ว
I am second to none in strategic planning and academic
อุ้ย เหี้ย ตกใจหมดนะ อุ้ย
How about
เฮ้ย ลุ้นลุ้น
I've seen this before in double oh seven movies. This is the James Bond treatment.
ได้มาแล้ว ไง ได้มาแล้ว
This means
ขออีกตัวนึง อืม ตกใจหมด เฮ้ย หรือว่าเลทมันยังไม่มาวะ อีกสองทีใช่ไหมใช่ไหมสองทีนะ ไป ลุ้นครับเพื่อนๆ
Hello, I am Rudolph Manstein, president of the Disciplinary.
โอ้ย
I hope you won't
กดนะผมขอกดนะ
Be imprisoned for seven.
ไป
I am here on behalf of the High Priest.
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเอ้ยขออีก ตัว
I assure you, I'm just like the boss's handmaid.
ขออีกตัวหนึ่ง
Whatever he says goes.
โอ้ อ๋อ เพื่อนๆพอแล้ว
It's not easy being me.
ได้มาสองตัวนี้ก็สุดๆแล้วนะผมว่านะ ผมว่าอีกรอบเดียวแล้วกันรอบนี้รอบสุดท้ายนะโอเคปะโอเคแต่ผมคุ้มแล้วอะแต่จริงๆไม่อยากใช้เพชรเพิ่มเฮ้ยแต่ถ้าถ้าได้นี่โอ้โหคลิปดังเปี้ยงป้างนะถ้าได้นะไปเราก็รอเลยครับไปเลยหนึ่งสองสามไปยังฮะตัวแรกยังตัวสองไหมเฮ้ยขอลุ้นจนจบนะอันนี้ขอลุ้นจนจบโอ้ยเอ้ย
Hello, I am Rudolph Manstein, president of the Disciplinary.
โอ้ยตกใจ
I hope you won't. Hello, I am Rudolph Manstein, president of the Disciplinary.
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่มาแล้วเพื่อน
I'm Susie, Vice President Lana, specializing in
เออมา ยากแล้ว เข้าใจเลยเข้าใจ feel นะ
if nothing else.
เออมายากแล้ว
Moscow said.
พอนั่นยังไม่พอฮะหมดยังตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยแดงดิแดง
Straight to your time.
โอ้แดงจริงว่ะ
I'm Shabby, a freshman. Beware of your senpai.
Holy shit Holy shit แดงจริงฮะแต่ก็โอเคถือว่า not bad ไม่เลวนะฮะกับการสุ่มครั้งนี้ฮะปรบมือปรบมือโอเคก็ถือว่าถือว่าสองตัวที่เราได้มาเนี่ยเท่แล้วไหนดูดิโหขอดูก่อนโห
I can't do much myself, but no one else my senior.
ย โอ้โหโคตร เท่เลยตรงไหน
She's super nice. I'll take you to her and we'll deal with them together.
อู้แต่ตัวนี้โหดกว่าไหนวะ โอ้ยอิลิ
The world is a gentle place.
อิลิฮะโอ้ยโคตรเจ๋งเลย skill อะไรเนี่ย Reduce damage หาอะไรไม่รู้เดี๋ยวผมมา
I really like this world,
โหก็ได้ มาสองตัวนี้นะก็ถือว่า
but this world doesn't like me.
คลิปนี้ก็ถือว่าสุดๆนะฮะถือว่าให้ผ่านนะไม่เหมือนกาชากับภาษามังกรนะเออถือว่าสุดมากครับเพื่อนๆก็อย่าลืมนะฮะเพื่อนๆอย่าลืมนะฮะกดเออเออก่อนจากนะครับเพื่อนๆเออผมทำเพจใหม่นะเป็นเพจเกี่ยวกับ vlog ของผมเองนะก็ไม่มี dragonraja ไปผสมในนั้นนะครับเป็นแค่ vlog กับคลิปที่ผม cast เกมอื่นๆนะเพราะราจาผมจะลงกับ YouTube อย่างเดียวนะโอเคก็เพื่อนๆก็ไปช่วยกดไลค์กด Follow กดแชร์อะไรก็ได้นะครับถ้าช่วยได้นะก็ขอบคุณมากครับช่วยด้วยนะโอเคป่ะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้เนี่ยผมก็แปะแล้วล่ะโอเคนะแล้วก็ ขอบคุณมากครับที่เข้ามาดูนะ วันนี้ไม่เกลือว่ะเอ็ดเก้เอ้ยไม่เกลือว่ะโอเค แล้วก็เดี๋ยวเจอกันนะผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า Peace บ๊ายบาย แบม.